เมื่อเรามาลอง test ระบบ Find Match ของ map Anime Adventure เพราะอยากจะเจอเพื่อนร่วมทีมที่จริงใจ ใช่ แต่เราคิดผิด พอกดเข้ามาแล้วก็ใจชื้นนะคะ เห็นคนมีตัวตึง ดูจาก cosmetic ที่ใส่อยู่ทุกคน สรุปเขาเข้ามา เอ เอฟ เค นะคะ และก็แพ้ไปตามสภาพนั่นเอง ตาแรกพอทน ตาสองยังไม่เข็ดค่ะ เหมือนจะดีแต่แย่กว่าเมื่อกี้อีก คือว่าทีมมีหกแต่เล่นจริงๆแค่สองนะ แล้วก็แพ้แบบไวมาก แนะนำเล่นกับเพื่อนจริงๆนะคะ หรือว่ากดคนเดียวไปเลยก็ยังจะดีกว่านะเนี่ย วันนี้เราจะมาสุ่มหาตัวลับที่มีอยู่จริงหรือไม่ของตู้ดาวอีเวนต์นะทุกคน เตรียมมาทั้งหมด หนึ่งแสนนะคะ จะแสนดีหรือว่าแสนสาหัสนะคลิปนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะประเดิมก่อนเลยนะคะ กดไปนะคะ สิบ รอบแรกนะ โอเค อันนี้เรียกแบบยังไงนะ เกลือปกตินะทุกคน เออ ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย เดี๋ยวก่อนเรามาเปิดในกระเป๋าก่อนก็ได้ เพราะว่าเราเพิ่งแลกของขวัญซานต้าได้มาประมาณ ห้าสิบ อันนะทุกคน มาสิบแรก โอเค สิบที่สอง สิบที่สาม สิบที่สี่ สิบรอบสุดท้ายในกระเป๋าอันนี้นะคะ โอเค เป็นการเปิดมาอย่างน่าจดจำกันเลยทีเดียวทุกคน เราจะไปเข้าสู่โหมด for real กันเลยค่ะ โอ้ แม่เจ้า My God นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ โอม ยุบหนอพองหนอใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ทุกคนอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียนะ ทำไมทำไมดวงแบบทำไมดวงชงขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ มันมีจริงใช่ไหมตัวเนี้ย คือ Secret แบบก็คือ Secret Secret เริ่มเมื่อยมือแล้วนะทุกคน อันนี้เราใช้ macro จิ้มนะทุกคน อะไรอะ shiny ได้ตัว slow shiny มาทุกคน ถือว่ายังไม่ใจเสียยังไม่ใจเสียโอเค ไปต่อไปต่อ เฮ้ยได้ skin ตัวที่ตี stun ปะอันเนี้ย skin ตัวนี้เรามีอยู่นะ เดี๋ยวลองใส่ดู โอ้ว้าวใส่แล้วเท่ใช้ได้เลย ใช่ไหม ไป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 กดต่อนะคะ กดต่อ จะไม่ออก จริง จริง ใช่ ไหม นั่น อันนี้ตัวซ้ำอ่ะ ตัวนี้ออกบ่อยเกินนะคะ เอาตัวอื่นบ้างก็ได้เหอะสุ่มจะหมดละเด้อ หายไวมาก ปะไปกันต่อ แล้วเราก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะ คือว่าเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับมีอยู่จริงทุกคน ไม่มีดวงนะคะทุกคนก็คือดวงทำเราหมดตุดไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าได้น้องตัวชายนี่มาก็ไม่ได้แย่นะ ก็คือว่าเดี๋ยวต้องพาไปฟาร์มคิวเพื่อ อีโว อีกนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวพักช่วงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับ map Anime Adventure นะทุกคน สรุปก็คือยังไม่ออกนะคะตัวลับ เดี๋ยวไว้ต้องไปฟาร์มไว้มาสุ่มอีกนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ